กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนและทุกท่านกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับโอเคนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปรีวิวของ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนก็เหมือนเดิมเลยนะฝากเพื่อนๆนะครับคนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเนาะเพื่อนๆทุกคนและที่สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าเราได้ ไอ ดี นี้มาอย่างไงนะครับทุกคนโอเคครับโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนเดิมเลยนะครับให้เพื่อนทุกคนครับมารับโค้ดก่อนเลยนะไม่ว่าเพื่อนๆจะไปทำอะไรนะครับเออมารับโค้ดก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็ให้เพื่อนคนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะใครที่รู้แล้วก็สามารถนำไปใส่ก่อนได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็ให้เพื่อนคนนะครับมาดูที่ด้านบนสุดนะครับหรือจะดูตรงที่รูปกระดิ่งก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนจะสะดวกเลยนะครับผมขอดูด้านบนสุดแล้วกันเนาะเพื่อนเพราะว่ามันเลื่อนช้านะครับก็ให้เพื่อนคนครับมาหาตรงคำว่ารหัสโค้ดนะครับแล้วก็คัดลอกในส่วนตั้งแต่ภาษาอังกฤษตัวแรกแล้วก็ยันตัวสุดท้ายไปนะครับให้เพื่อนคนคัดลอกในส่วนของตรงนี้ไปนะครับก็รหัสโค้ดนี้จะเป็นในส่วนของ เอส สาม เอส นะครับเพื่อนๆคนก็จะคัดลอกมาแล้วใช่ไหมเพื่อนก็ให้เพื่อนคนครับเข้าที่ว่าเติมโค้ดนะครับแล้วก็เอาทำที่เราคัดลอกมาเพื่อนเอามาวางนะครับประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าพิมพ์เอาก็ได้นะเพื่อนเป็นรหัสโค้ดที่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับง่ายๆเลยเพื่อนๆมาดูซิว่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับทุกคนก็รหัสโค้ดนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ขั้นต่อไปนะเพื่อนมาดูซะว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะครับ วันนี้ได้มา สี่สิบสาม ฟรี ไอ ดี นะครับซึ่งก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับรู้สึกว่าจะได้แค่สมัครเล่นอีกแล้วนะครับ ดูสิ <laughs> จริงๆด้วยเพื่อนผมว่าใช่อ่ะนี่ไงเพื่อน <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้จัดเป็นในส่วนของสมัครเล่นให้ดูแล้วกันเนาะถือว่า รีวิวแบบงบน้อยๆมากแล้วกันนะครับเราแบบเล่นงบใหญ่ๆไป หลายคลิปแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้จะรีวิวสมัครเล่นแล้วกันนะครับสำหรับเอาใจแบบสายงบน้อยแล้วกันเนาะเพื่อนๆมาหรือว่าสายฟรีนั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าของนายจะฟรีหรือเปล่านั้นเพื่อนมาไม่รีรอนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวรายละเอียดนะครับแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับแต่ก็ มีอะไรอ่ะ สำหรับอะไรอ่ะคุ้มกว่าสร้าง ไอ ดี ใหม่และคุ้มกว่า ปั้นเองนะรับรองความตึงด้วยเพื่อน <laughs> แล้วก็ปลดล็อก Booyah Pass ให้ด้วยครับแถมบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบนะครับราคาเท่านี้นะครับเพื่อนๆเขายังรับประกัน ไอ ดี เกมให้ด้วยนะเออเห็นไหมสามเดือนเหมือนกันนะครับเคลมได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับทุกคนโอเคไม่รีรอแล้วเพื่อนขออนุญาตจัดเลยแล้วกันนะครับจัดเลยเอาอย่าเอาอย่า <laughs> รอบแล้วก็เป็นเป็นอะไรไม่รู้เพื่อน โอเคนะครับเพื่อนคนก็ได้ไอเดียเป็นที่เรียบร้อยนะไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ยสองคลิปแล้ว <laughs> ที่เป็นนะครับโอเคนะครับเพื่อนคนเดี๋ยวยังไงจะเอาไปรีวิวให้ดูด้วยละกันนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปเจอที่หน้าเกมเลยละกันนะครับ
A few moments later.
ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละนะครับเพื่อนคนและนี่นะครับก็คือ ไอ ดี มือสมัครเล่นนะครับที่ ถูกที่สุด ในร้านเลยก็ว่าได้นะเพื่อนทุกคนนะครับในสำหรับสาย ไอ ดี นะครับเพื่อนคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็มีปืนอัพมาให้ด้วยนะครับแต่ปืนอัพเป็นแค่ปืนอัพเวลหนึ่งนะครับแล้วเป็นปืนอัพใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือ เอ็ม หกสิบ ศิลาอาถรรพ์นะครับทุกคนอันนี้จะเป็นปืนอัพใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนส่วนแฟชั่นนั้นก็ถามว่าเป็นของฮิตไหมก็ของฮิตทั่วไปเลยนะครับทุกคนก็จะได้มาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนและที่สำคัญนะเพื่อน ไอ ดี นี้มีในส่วนของเซตนารุโตะด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่แต่ผมแค่ไม่ได้ใส่มาให้ดูนะครับก็ พยายามแต่งตัวให้มันตึงอ่ะเออมาให้เพื่อนดูนะครับก็จะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพื่อนเห็นทุกคนด้วยนะครับก็ของนารุโตะก็จะมีในส่วนของ เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ อืม เอ็ม โฟร์ นารุโตะเพื่อนใช่ไหมนะครับมันมีด้วยนะครับในเซตของนารุโตะนะครับทุกคนก็ ไอ ดี นี้นะครับอาจจะรีวิวสั้นไปสักนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนี่มีท่านี้ด้วยเพื่อนอันนี้ก็ท่าใหม่นั้นเพื่อนที่เป็น ท่ากลุ่มนะครับถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะมาในอยู่ในตู้ แปด ทีนะครับเพื่อนๆทุกคนก็จะประมาณเท่านี้เลยนี่มีท่าพี่เอกด้วยเพื่อนท่าขำ <laughs> เออ ไอ ดี นี้มีเกือบครบนะครับส่วนปืนอัพนะเพื่อนๆอันนี้ต้องไปอัพเอาเองนะครับก็ในงบเท่านี้นะครับผมว่ามันเพียงพอแหละนะครับคือคุ้มแล้วแหละเออปืนอัพหนึ่งกระบอกนะแล้วท่าทางนี้ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับเพื่อนคน นี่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 ท่านี้เพื่อนๆทีเด็ดนะครับ airdrop สุดพิเศษใช่ไหมเพื่อนผมเห็นมาบ่อยเหมือนกันนะ ใช่ไหมเพื่อนมันเคยมาไหมท่านี้จำไม่ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนท่าไหนจำไม่ได้นะครับก็จะประมาณเท่านี้เลยสำหรับท่าทางนะครับทุกคนก็คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะเพื่อนก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ยังไงนะครับอย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะเพื่อนเธอเผื่อได้มาจัด ไอ ดี เล่นกันฟรีๆนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ยังไงฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้กันยังไงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม